เป็นอสูรเปล่าเนี่ย
กลัวไหม กลัวไหม ไม่
เอ้ยอะ
อสูรมันกินเผ็ดไม่ได้ฉันไม่เป็นหรอก อสูรไม่กินเผ็ดไม่ได้เข้าใจไหม ใช่แล้วเราต้องเลือกตัวละครจากศึกรถไฟสู่นิรันดร์
รถไฟบอลดิไอ้เหี้ยอุโร Urokadoki อยู่รถไฟเหรอ
ใช่ เขาจะมาคอยเปิดกระเจียว แอบดูเธอเหมยมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
โอ้ยเหี้ยเขาโม้ไปอย่างเหี้ยเลย โอ้ข่วย
ไม่ โอ้ไม่กาดูหมิ่นการเปิดกระเจียวของ Urokadoki ได้ยังไง
โอ้ยเหี้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยข่วย เดี๋ยวคุวันนี้
ระวังข้างหลัง ไม่นะฉันกำลังบาดเจ็บฉันควรทำยังไงดีฉันควรต่อ skill ไม่ปั่นกระเจียว
โอ้ยเหี้ยแม่งหมุนเกลียวไอ้สัตว์
ปั่นกระเจียว
ไอ้ขี้ขาดเอ้ยคุณมุซันอ่ะไม่ได้หนีหรอกนะเขาไม่ได้แพ้แก
ฉันไม่ได้หนีหอยอะไรฉากสุดท้ายตูดเลยเข้าใจไหมโอ้ย
โอ้ย
ถึงท่าแทงทะลวงเข้ารูขุมขนตูด ได้รูโคดากิ เขาสอนปราณีให้ฉัน
โอ้ยเหี้ยโอ้ยตูด
ตู แทงเข้าไปขี้หักใน
ตูดไปเหี้ยปลาถึงมันเหี้ย
อืออืออือหมุนหมุน โอ้ยเจ็บ
โอ้ย
อ๋อโช
โอ้ ออก
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ว่านะอาคาสามันมีตะเกียสอง ปั่นกระเจียว น้ำเดิน
โอ้ยเหี้ย Urokadoki ไอ้สัตว์ โอ้ย
ปั่นกระเจียวกันเถอะฉันปั่นให้นายนายปั่นให้ฉัน
มาดิ
มาแล้วมาสองคนเลย
มาดิ
โอ้ไม่
โอ้ยเหี้ย
เด็กไม่ดีต้องโดนอะไร เด็กไม่ดีต้องโดนน้ำแทงตูดได้เวลาเอาตูดเด็ก
โอ้โห โอ้ยเหี้ย
โอ้ฟินจัง โอ้ไม่ ไม่นะฉันคิดกระบวนท่าไม่ออก ฉันควรใช้กระบวนท่าอะไรใช่แล้วล่ะครับแล้วเมื่อเราคิดไม่ออกเราควรใช้ปั่นกระเจียว
โอ้ ย
ปั่นกระเจียวสักรอบ
โอ้ยปาดเหี้ย
อูตูดเด็กอ๋อฟิน
ตัวเด็กพ่อแก่มึงไอ้สัตว์
ลาตูดอสูร
ร
ดาบตูด
รถคารากิ
ดาบลาตูดอสูร
รถคารากิแม่งเหี้ย
มันทีทีหายไปหมดแล้ว อย่าหยิบโชตะมาด้วยระวังไว้นะ มันก็ชนตาเขียวหมดเลยอ่ะมันทรงแบบเด็กหนุ่มกันหมดเลยอ่ะ
ก็มันโจรเนี่ยนะไอ้เหี้ย
เป็นไบเซ็กชวลเอาได้หมด เล่นตัวอื่นบ้างเล่นตัวอื่นบ้างเล่นตัวอื่นบ้าง เล่นเอสเล่น
บุกทะลวงบุกทะลวงอู
ปกป้องนายจะตะแก่ก็ว่ากามเองโอ้
ลุงอะนะสมัยตั้งแต่หนุ่มๆแล้วนะลุงชอบตูดเด็กมาก
ดู
เฮ้ย
ลุงที่ลุงมาเข้าหน่วยพิฆาตอสูรนะนะเพราะลุงเคยเห็นมุซันแล้วอยากได้ตูดมุซันมาก อยากจะฆ่ามุซันด้วยตัวเองแต่ตอนนี้ก็แก่มากแล้วก็เลยทำไม่ได้
ไอ้เหี้ย
อยากเอาตูดมุซัน
แต่แต่ที่กูหยิบมามันหนุ่มอยู่เลยนะ
ก็ตอนเด็กไงเขาอยากได้ตูดมุซันไง
โอ้ยโอ้ย ออก
ท่าที่ฉันได้เรียนมาจากลูกโคดากิน่ะท่าใหม่ที่ฉันคิดเอง น้ำเดินสงบนิ่ง <laughs> น้ำเดินแบบไม่รู้ตัว
โอ้ยเหี้ย
<laughs> Kimetsu no yaiba Kimetsu no yaiba ไปหมดแล้ว มาเด็กชั่ว
มันไปกันแต่มึงแล้วไอ้เหี้ย
พวกแฟน วาย Urokadoki น้ำเดินแข่งกันเออไปนะน้ำของท่านแข็งแกร่ง โอ้ไม่
เดี๋ยวก็มาเหรอไอ้หนูตูสวยดีดิ
เด็กไม่ดีต้องโดนอะไรนะ
เข้ามาผิดถิ่นแล้วไอ้สัตว์
วันดีลูกศิษย์ลูกศิษย์ฉันก็เอาฉันไปสนฉันจะเอาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแมลงหรือสัตว์หรืออะไรก็ตาม และนั่นคือสาเหตุที่ฉันออกไปฝึกทุกวัน
ไม่เอาตูดหรือแกกันเลย โอ้ยใครสั่งใครสอนเอาวิชากูมาใช้ในทางเหี้ยๆแบบนี้วะฮะ
เป็นใคร ถามจริงอาจารย์ นี่ครับอาจารย์ผมได้คิดท่าใหม่มาแล้ว
อะไรกันเชียววะ
น้ำเดินแบบไม่รู้ตัวทำให้อาจารย์นั้นเต็มตัวเลย
<laughs>
ฟินไปแล้วพี่โอ้โหโอ้ฟินจังเลยเออยิ่งกว่ากินมิรันดา มาทำให้ Kimetsu no yaiba เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ยังไง <gasps> บอด
บุกทะลวงบุกทะลวง ไปละ ไปละ
มันจะพุ่งอย่างเดียวเลย
<laughs> บุกทะลวงบุกทะลวง ไปฝากด้วยอาจารย์โลกกิจ
มันพุ่งจะจบเกมเลยไงวะ
<laughs> ชีวิตมันชีวิตวันนี้พวกมันจะจีบมันจะบุกทะลวงได้กันว่าวินเนอร์
ชีวิต is not นูดนูด นูดนูดไยบะ
แบบเนี้ย
ฮะ นายกล้าทำฉันงั้นเหรอ เพื่อน โอ้
อู
น้
ตูดเด็ก มาเลย
งานเคียว
We don't talk about
No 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 no
กูไปหลับแล้วนะ เออ
เอ้าไม่ได้ไงวะ
อ่ะ
<laughs> จะเอาหลุดเลยเหรอ
ไม่ไม่ มันใครหลุดอ่ะปล่อย
เบิร์ดดิ
บุกทะลวงบุกทะลวง
เรียนนั่งดูพวกมึงเรียนเรียนอะไร
ปาสปาเชือกที่สาม
คุณรู้ป่าวว่า Urokadoki เป็น คนปากกับ
เอออะไรกูก็ดู
ขาดสะบัน
หยี
เป็นไงบุกทะลวงกูเอง
ดีมากอิโนสุเกะเดี๋ยวลุงให้รางวัลทั้งคืนเลย
อ่ะเดี๋ยวนะไม่ใช่เพราะครูโคติคือก่อนนะนี่มันผมผมขาวไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันมีเรื่องร่างหนุ่มด้วย
อ่าร่างที่ยังเป็นอาเบะอยู่อะเบิร์ดรู้ป่ะอาเบะคืออุโรคาโรเกะแหละ เสื้อฟ้าเหมือนกันไอ้เหี้ย
การผู้ยิ่งใหญ่
เออเออยังไม่เกิด ในโลกแห่งความฝัน
เนี่ยตอนนี้เราต้องเป็นเสียงเดียวโคตรแย่ เรียกมาดิ
เอออยากจะตาย
อยากได้ตูดอสูรสุดเซ็กซี่ต้องทำไง เดี๋ยวผมพาขึ้นรถไฟไปกัน
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
อัน ใหญ่ อันใดอันใหญ่
ไม่ใช่อสูรที่เป็นคนวางแผนแต่เป็น Urokadoki ที่อยากจะมีเซ็กกับเอ็น สรุป
อ๋อ
อสูรไม่ดีทำท่าเซ็กซี่โยเพศต้องโดนอะไรนะ น้ำเดือด
อ๋อ อย่าลืมซื้อโออิชิรสแตงโมแดกด้วยไอ้เหี้ย
ซื้อโอริชิรสน้ำขาวของลุงนี่
โอ้โห
เครียดว่ะอ่ะอ่ะเกมเป็นไรอ่ะ
อ่ะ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 
เกมเกมเออ
เออพวกมึงของพี่อ่ะ
เฮ้ย เราไม่หยุดเลยมันหยุดวิ่งไม่ได้
ได้เวลาเอาตูด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมอ่ะทำไม ลุงแค่อยากเอาตูดอสูรสักครั้งขอเอาตูดสักครั้งเถอะนะ
อยากจะตาย ในโลกแห่งความฝัน
โอ้หวัดดี โอ้ไม่ลุงเป็นฝ่ายรับ
คุณลุง
รับไม่ได้
หลับอย่าตื่นเลย
ได้เวลาผมเป็นฝ่ายลุกแล้วนะลุงเนี่ยของผมลุง อู้แรงจังปิ่นนอนอยู่อะ เล่นอะไรกันนะ เดวอะทำอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วทำเกมไม่
ไอ้เฮียแย่บ่าแม่ง แปดเปื้อนหมดแล้วไอ้สัตว์
ทำยาบะเป็นเกมซื้อเป็นเกมสิบแปดบวกเลยแย่
โอ้ ย
ทำยาบะแบบเพื่อนเป็นคนที่ควรได้รับการลงโทษจะฟ้องโยโตฮารุโคโตเกะ
ไอ้เหี้ยมันจะฟ้องไอ้เคเหรอ
จะฟ้องอาจารย์จระเข้ ฟ้องอาจารย์จระเข้ มันมีคนทำให้ยาบะเป็นเกมสิบแปดบวก ไอ้ชั่ว
โอ้ย
โอ้ย อันน่ะจะเป็นฝ่ายลุกแล้วฉันก็จะแทงเข้าไปยังไงล่ะรูขุมขนและรูตูดอ่ะ
ไม่หมดแล้วไอ้เหี้ย
ยังไง ไม่ไม่ตาย ได้ไง อะไรอ่ะ คุณพระคุณเจ้าไม่อยากจะเชื่อ เอาล่ะ เอาเลยลุง
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาตูดเอาสูดเออสบายไปละไป
ลุงแม่งโคตรได้เหี้ย
บอกว่าหน้าตาเขาเป็นใจดีไม่ใช่เหรอดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้นั่นไอ้บางถ้าในตามเรื่องมันหน้าตาใจดีแล้วไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ใช่ไอ้นี่มันลุง
ทำไมเราต้องมีแบบบางอย่างที่มันแบบเป็น signature ตัวละครแล้วอันนี้เป็นนักขายตรงนักขายตรงน้ำแตงโม
เออ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้ก็ลวงข้าวอันนี้ก็ลวงข้าว <laughs> อันนี้นักเอาตูด
ไอ้เหี้ยเซ็ตหย่อไอ้สัส
นักเอาตูดนักเซ็ตหย่อนี่เป็นใครวะเราเราเรียกกันว่าอะไร
เอ้ยบุกทะลวง
อันนี้มาสเตอร์ยี อันนี้มาสเตอร์ยีอันนั้นยังไม่มีอันนี้จ้าเนวันนี่จ้าเนวันจ้าเนวัน
ไอ้เหี้ยวัตเตอร์ยีไอ้สัส จ้าเด
ที่เหลือมันยังไม่มีฉายาเลยอะรู้สึกเศร้าจัง
ไอ้ยานักขายประกันวะ
อยู่เดี๋ยว
เฮ้ยคนนี้มีเพื่อน วิโรโจตะไอ้หนูไม่เอาอยากได้โลลี
รักจะตายมาคุโมะ แต่มาโคโดต้องอยู่ร่วมชายคากับ Urokadoki นะเศร้าปะ
ไอ้เหี้ยมึงเลิกแต่ไม่ Urokadoki เสื่อมเสียดิสัตว์
ฉันอยากได้ตูดสัน
สวัสดีค่ะคนไรเพื่อน
หวัดดีคนขี้ยุ่ง
fuck you
ไม่กิยูต่างหาก เฮ้ย กิยูคาสึระโคทาโร่ ไม่ กิยูต่างหาก แดมยูเว้ยทุกคนที่สู้กับกิยูต้องพูดภาษาภาษาอังกฤษแล้วก็แบบยู แล้วกิยูก็จะบอกว่าไม่ใช่แดมยูกิยูนะ
ไม่ไม่ไม่มึงมึงจะโดนรอบออกมาชน
พระชมพระชนอะไรเพอเจอร์ ใช่ไหมหนูน้อย
ไม่ใช่ โอ้ย จิ้มนมเจได้ไง
อีเน่โอ้บอกกันนะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยปวดตัวเลย